ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ มื้อนี้มาพบกับนางช่องผู้สาวฝั่งของเนาะ มื้อนี้นางสิพาพี่น้องมาเฮ็ดอาหารแลงด้วยป่นเห็ดเนาะพี่น้อง เมนูป่นเห็ดเฟืองเนาะ อู้เบิ่งแหน่ฮะ ดอกบากใหญ่พี่น้องเอ้ยหมดนี่ค่ะหนึ่งร้อยบาทนางซื้อมา เบิ่งดูป๊าดมีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้อง ส่วนผสมเราก็สิมีปลาทูเนาะพี่น้องเนาะ นางสิป่นใส่ปลาทูมื้อนี้อืมซื้อปลาทูมาแพ็คหนึ่งแล้วก็สิมีหมักเผ็ดเรานี่แหละพี่น้อง ยังบ่ได้ทำการล้างเนาะ ผักบั่วหัวหอมเนาะพี่น้องต้นหอมผักชีเรานี่แหละ ก่อนอื่นเราต้องนำเห็ดไปล้างแล้วก็ไปเสียบเนาะแล้วก็เอาไปย่างเนาะพี่น้องเนาะเอาไปย่างหมดเลยทั้งปลาทูทั้งเห็ดแล้วก็หมักพริกเนาะโอเคเราไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปกันเลย มาพี่น้องบัดนี้เรากันเอามาย่างใส่เตาเลยโอ้ยดอกใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยสองไม้ก็เต็มเตาแล้ว เบิ่งดูนี่เบิ่งดูนี่พี่น้อง โอเคเราก็ย่างจนมันสุกพู้นเนาะพี่น้องเนาะมาพี่น้อง โอ้ยย่างเห็ดอยู่ดีๆฝนก็ลงบาดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> ได้ยินบ่เสียงฝนน่ะ <laughs> ขั้นตอนนี้ก็ลำบากแหน่เด้อพี่น้องทุลักทุเลเนาะก็ย่างไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะจนกว่าเห็ดเราสิสุกเนาะแล้วก็ไปย่างปลาทูต่อ นางสิขอลัดขั้นตอนไปเลยเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้เนาะเพราะว่าหยังฝนตก <laughs> เป็นอุปสรรคอย่างมาก มาพี่น้อง เดิกดื่นเที่ยงคืนเลยบาดนี้ <laughs> ฝนหากะเซาพี่น้องเอ้ยย่างเห็ดกระปบฝนไปนำ ขั้นตอนแรกเนาะเราก็สิใส่หมักพริกลงไปเลยหมักพริกที่เราย่างนี่นะ เกลือพี่น้อง ตำบาดนี้ ป่นแบบบ้านๆเด้อพี่น้องเด้อ หัวหอมกระเทียมนางสิบ่ได้ใส่เนาะเพราะว่านางใส่อั่นใบสดเพิ่นแล้วเนาะ เฮ็ดแบบง่ายๆพี่น้องเอ้ยบ่ต้องยุ่งยาก ตำจนพริกเราละเอียดพู้นแหละพี่น้องตำไปเรื่อยๆ ขั้นตอนต่อไปพี่น้องใส่เห็ด เห็ดที่เราปิ้งนี่แหละลงไป อืมเต็มครกอะยะพี่น้องเอ้ย ตำบัดนี้ถ้าไผมักเห็ดละเอียดเนี่ยก็เอาไปซอยน้อยๆแล้วจั่งมาตำก็ได้เด้อพี่น้อง แต่นางน่ะบ่ค่อยมักนางมักเป็นแบบตำแบบตอนใหญ่ๆหั้นนะ เวลากินก็ได้คุยตอนเห็ดนำเนาะแซ่บ <laughs> มักไผมักมันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเอา นี่พี่น้องประมาณนี้เนาะนางก็สิพอ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่ปลาทูเนาะ ปลานี่ไผสิใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้เด้อพี่น้องแล้วแต่มัก ตำบัด อืม เรียบร้อยเนาะบัดนี้เราก็สิมาปรุงปรุงรสด้วย เกลือแป้งนัวน้ำปลาแดกเนาะพี่น้องเนาะ มักนัวๆก็ใส่หลายๆเด้อพี่น้องเด้อ อย่าดราม่าเด้อไผบ่กินก็บ่ใส่เนาะอันนี้คือน้ำปลาแดกเนาะพี่น้อง ใส่ส่ำนี้ซะก่อน เพราะว่าเราใส่ปลาทูนำเด้ปลาทูมันก็สิมีรสชาติเค็มหน่อยหนึ่งเนาะ โอเคบัดนี้นางก็สิมาซิมเบิ่ง อืม นัวเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บ อืม ขั้นตอนสุดท้ายเนาะ ผักบัว แล้วก็ผักหอมป้อมเนาะหรือว่าต้นหอมผักชี อืมใส่ไปเลย มาพี่น้อง เติมน้ำปลาเพิ่มความหอมนิดหนึ่งเนาะ อืม พอ หยวกหยวกเป็นอันเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เอาข้าวเหนียวมาบัดนี้ฮ้อนๆ โอ้ย กว่าสิได้กินพี่น้องเอ้ย ฝนตก พี่เรียกว่าฝน หม้องเฮ็ดกินก็จนอยู่บ่ได้ ฝน ฝนแฮง มันสาดพี่น้อง โอเค เรียบร้อย อืม พี่น้อง เห็นบ่ หอมหอม สีในกล้องอาจสิขาวหน่อยหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อาจจะบ่ค่อยสวยแต่ อื้อหือ กลิ่นนี่สุดยอด หอมแฮง อืม พี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งอีกจักบาท โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นางก็ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามักก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้นางนำแหน่เด้อ นางสิขอตัวไปกินข้าวก่อนละพี่น้อง มื้อนี้มันดึกแล้ว <laughs> บ๊ายบาย สบายดี